คาวรทจารทลายสำหรับวันนี้ก็จะนาเรื่องราวของนรกขุมที่แปดมาเล่าสู่กันฟังแต่ความจริงเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนี้ไม่ใช่ความรู้ของผมผมก็งัดอัมบาลีเรื่องนรกที่องค์สมเด็จตวสัมมาสมพุทธเจ้าทรงสอนไว้มาอ่านให้ท่านฟัง สำหรับบารีเรื่อนรกขุมที่แปดพอพูดเป็นภาษาไทยเลยไม่นำบาลีมาพูดมันจะยุ่งท่านให้นามว่าอเวจีมหานรกอเวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่น่าพิสมัยมากรวมความว่านรกแต่และขุมมีคนก็ถามกันอยู่เสมอ ว่านรกจะบรรจุคนได้ทั่วโลกหรือ,อยังไงแต่ผมก็ขอตอบว่านรกเพียงขุ้มเดียวคนในโลกทั้งหมดเพิ่มอีกสิบพันเท่าแสนเท่าก็ยังไม่เต็มนรกเพราะว่านรกกับสวรรค์มีสภาพพิเศษเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งค <c oughs> ือว่าจะมีอะไรพอดีพอดีอยู่เสมอกับคนที่ไปในแดนนั้น ไม่เหมือนในเมืองมนุษย์ในเมืองมนุษย์เรามันจะมีแคบมีครับเรียกว่ามีไม่พอสําหรับเมืองสวรรค์ก็ดีเมืองนรกก็ดีมีคําว่าพออยู่เสมอฉะนั้นท่านหลายที่มีความต้องการไปนรกก็ไม่ต้องมีความห่วงใหยเพราะดินแดนในเมืองนรกนั้นจะเต็มเกินไปท่านจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าทานนรกยินดีต้อนรับท่านเสมอ นี่ความจริงเขาไม่ได้จ้างผมมาโฆษณาหรอกนะแต่ว่าผมเต็มใจโฆษณาให้แกเมืองนรกเพราะว่าเห็นว่าคนสนมากเขาพอใจจะไปกันก็เกรงว่าจะหนักใจว่าเมืองนรกมันจะเต็มเสือก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องพิตตกกังวลเขา,าจัดสรรไม่พอเพียงแกคนทั้งหลายที่จะไปในเมืองนั้นเมืาคุยกันคึนรกขุมใหญ่คือเวจีมหานรก ท่านบอกว่าบรรดาสัตว์ที่ไปอยู่ในนรกขุมนี้ได้รับความทุกข์โทษอย่างแสนสาหัสเพราะว่าในระหว่างแห่งเปลวไฟและความทุกข์ไม่มีความว่างเว้นเลยแม้แต่นิดเดียวในนรกนี้ไม่มีการหยุดพักแม้แต่สักยะหนึ่งโเออยังก็ทุกขุมนั่นแหละเออ บาลีแท้าอย่างนั้นแต่ความจริงเพราะว่านารกทุกขม์ไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาพักเขาขยนันายนี้นี่นระตับ,บ,บ้านว่าอ้หมอนี่เรียกชื่อลิ้นมันแค็งแกขยันทํางานอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงว่าใจเย็นจรนิงเลยสัตว์นรกได้รับความทุกข์ทรมานอยู่อย่างหนักเสมอตลอดเวลา <c oughs> ไม่ใช่บางครั้งบางคราวแม้ท่านพันนาที่แย่เลยมันก็คนอื่นเพราะว่านรกกลุ่มนี้ชื่อว่าอเวจีมาหานรกเป็นนรกที่ปราศจากอาปราศจากอะไรเป็นนรกที่ปราศจากคลื่นคือความเบาบางของความทุกข์ แะท่านพนาท่านไม่ก็ดีนะอตาผมมันไม่เคยดีออานังซื้อไม่เคยออกเ <c oughs> <c oughs> นื่องว่าของท่านไปก่อนวันนี้ยังไงยังไงก็เห็นยังมีทางคุยนอกเรื่องกันในบ้างเมื่อกล่าวถึงชีวิตเรื่องความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในเวทีมหานรกท่านว่าอย่างนั้นท่านบอกว่ามีความเป็นอยู่อย่างทรม,มานได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสที่สุด เพราะว่าเวจีมหานรกเป็นนรกคุ้มใหญ่ที่สุดกว้างกว่าบรรดานรกทั้งหมดผมบอกแล้วบอกว่านรกคุ้มนี้เขาชอบเก็บพระเก็บเนนอพระเนนไม่ต้องห่วงถ้าอยากจะไปนรกคุ้มนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปไม่ได้เขาเตรียมไว้แล้วท่านบอกว่าน่ากลัวน่าสยดสยอง และเป็นที่เราก็ว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบไปด้ว้ากำแพงเหล็กอันรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไปได้วยแสงไฟไฟไม่ใช่มีแต่แสงอย่างเดียวมีความร้อนจัดภายในก็มีเปลวไฟร้อนระอ,อุท่านบอกว่าเปลวไฟในความจริงไม่ใช่เปลวมันเป็นกระแสไฟที่ร้อนระอ,อุก็นนรกขุมนี้ไม่มีเปลวนะไฟบริเอียดจริงๆ ไม่สัตว์ในนรกชนเรียงนิดทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ว่างเว้นนี่ว่าตามสโนว์ของท่านนะมันคลุกคลาคลุกคลาขึ้นหน่อย <c oughs> แล้วสัตว์ที่ไปเกิดในนรกมหานารกอเวจีน,นี้ก็มีระม,มาณมากกว่านารกคุมอื่น,อนแออัดยัดเยียดเบียดเสียกันแม่ผมไม่เห็นแออัดเลยอยู่ก็อย่างสบายบอกแออัดยัดเยียดนี่หมายความว่า เป็นสัตว์เป็นแดนที่มีสัตว์นรกมากที่สุดแล่วกันอันนี้เห็นจะเป็นอตตกาจารย์สอดใส่คำเข้ามาบอกว่าแออัดย,ยัดเยียดไม่มีผมเห็นแล้วไม่มีอยู่กันอย่างสบายและการสว่วยทุกขเวททุกขโทษทเวท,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 ทนาในกลุ่มนี้ก็มีอาการแตกต่างกันไปหลายทิยาบทไม่จริงเพราะนี่ท่านพูดของท่านถูกอเอ๊ะ ผมจะมากไปละมัง้งความจริงนี่เป็นพระพุทธพจน์บทพระบาล,ลีแต่ก็มีอัตถกถาเติมเข้ามาบ้างยั่ไปบอกว่านี่จะลืมว่าพระพุทธเจ้าท่านพูดท่านถูกเสมอท่านบอกว่าหลายดิยาบทคือหลายท่าหลายทางเช่นคนเคยยืนทํำบาปอกุศลไว้ก็ต้องทุกขทรมานอยู่ในดิยาบทยืน เคยเดินทำบาปไว้ก็ต้องเดินทนทุกข์อยู่เอ๊ะไม่จริงจริงหรือไม่จริงพ้ไปไม่ถ่วเคยนั่งเคยนอนทำบาปไว้ก็จะมานั่งมันนอนโวย้ยทุกขเวทนาในมหานรกนี้นินหมายความว่าคนเคยเดินทำบาปก็อยู่ในท่าเดินรวมความว่าเคยทำบาปกรรมเอาไว้ อย่างไรก็ต้องเสวยทุกขเวทนาในยาบทนั่นในมหานารกนี้่าเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังด้วยลักษณาเช่นนี้จงกว่าจะหมดอายุไขสำหรับอายุไขของนรกขุมนี้ก็มีเวลาหนึ่งกับสบายเป็นเนื่อนว่านารกขุมใหญ่แปลขุมหมดกันแปลขุมเพียงเท่านี้ แล้วก็อย่านึกว่าหมดแต่เพียงเท่านี้นะยังมีหลายร้อยกลุ่มที่กําลังจะรับรองท่านอยู่ข้างหน้าเป็นอันว่าเวจีมหานรกนี้ผมเคยแปลภาษาบาลีเคยแปลบาลีมาท่านบอกว่าเป็นอัจจรังผมก็มานั่งคิดว่าเวจีมหานรกเป็นนรกที่ประกอบไปทุกเวทนาอย่างหนะัก ทำไมท่านยินใช้ศัพท์อาจารังคําว่า,าจารังนี่คือไม่หวัน่นไม่ไหวไม่ดิน้นไม่รนอยู่กันแบบสงบคราวนี้ก็ไปดูบาลีต่อไปบาลีต่อไปท่านก็เลยบอกว่าอไอ้ที่เราเป็นอาจารังนะั่นแหะความจริงไม่ใช่ไปอยู่กันแบบสบายแต่ว่าถูกหอกตรึงไว้หมดขยับขยืขย่นไม่ได้ เขาเนี่ยจะรังแน่ไม่ดิ้นไม่รนไม่วันไม่ไหว <c oughs> ดูตัวอย่างท่านโกการิกะรู้จักกันไหมล่ะพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยรู้จักท่านโกการิกะไหมแล้วก็หลวงพี่ผู้ิีองค์คือหลวงพี่เทวทัตหลวงพี่โกการิกะกับหลวงพี่ือพระเทวทัตนี่ท่านอยู่กันคนละคนละอิทธิยาบท ก็าพูดง่าดีกว่าพูดภาษาไทยอยู่กันคนละท่าอิริยาบถเป็นภาษาบาลีมีท่าไม่เหมือนกันเพราะว่าพระเทวทัตยอยู่ในท่ายืนแต่ท่านระโกการิกะอยู่ในท่านั่งแต่ไม่ใช่นั่งปกติท่านลองทำท่าตามผมพูดดูก็ได้ลุกขึ้นมานั่งเหยียดขาไปหน่อยหนึ่งชันเข่าขึ้น แล้วสองมือรัดปลายเข่าในท่านี้นะท่าของท่านเโกกาดิกะ <c oughs> แล้วไปดูแล้วมันมีกำแพงเหล็กอยู่สี่ด้านหรือว่าตามที่ฮิวท่านบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียดกันอนะก็หมายความว่าคนในในรกคุมนี้นะ่ะมันมากเหลือเกิน ต่การที่จะไปนั่งเบียดกันในนรกที่มันไม่มีผมไม่ได้เห็นนี่ที่ตาลุงแกชี้ให้ดูก็มันไม่เห็นเบียดกันเลยแต่ว่าท่านใช้สัพท์ไปสำนวนศัพท์เนี่ยท่านนานๆเข้าเรามันจะมีการดัดแปลงแก้ไข <c oughs> ฉะนั้นท่านยังไม่ยอมให้เลิกเพิ่มบาลีบาลีนี่ต้องส่งไว้ต่งคืนใช้เป็นภาษาไทยกันทั้งหมดไม่มีภาษาบาลีควบคุม ไม่ช้าก็พัง <c oughs> นี่เพียงท่านแปลในบาลีออกมาก็ยาวสอดแทรกถ้อยคําเบียดเสียดยัดเยียดเ,เข้าไปนในมันผิดไม่ถูกทําไมถึงว่าไม่ถูกอันนี้ผมขอกล่าวให้ท่านฟังขอบอกท่านเพราะว่าผมเคยตายผมไม่ได้ใช้ชานสมาบัติ ผมไม่รู้ตอนนั้นเป็นเด็กฌานสมาบัติเป็นยังไงผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่าผมเคยตายตายแล้วก็ไปใกล้แดนนรกในขณะที่ไปถึงในคราวนั้นก็ปรากฏว่าท่านลงผู้ผู้มีจิตอารีถามว่าต้องการจะดูอะไรนี่ผมเป็นเด็กเด็กนี่ผมก็ไม่รู้ มารรกรบันมีกี่ร้อยกี่พันขุมมีกี่ขุมกันก็ไม่รู้ที่รู้กันได้เป็นจำเจกันอยู่เสมอก็คือเวจีมหานรกเพราะท่านผู้ใหญ่ท่านขู่ไว้เสมอว่าถ้าทำไม่ดีแล้วก็จะต้องตกนรกอย่างเทนเทวทัตถ้าว่าอย่างนั้นผมก็เลยถามว่าเทนเทวทัตท่านอยู่ที่ไหน ได้ก็บอกว่าอยู่ในเวจีมหานรกถามท่านผู้ใหญ่ว่าเวจีมหานรกเป็นยังไงท่านบอกว่าเต็มไปด้วยความลําบากมากมีไฟเผาไม่หอกตรึงเมื่อถามท่านอีกทีว่า,ท,าท่านเห็นไหมนี่ท่านผู้ใหญ่ที่เป็นพระวาดนะคุณแม่ผมและคุณยายผมท่านบอกว่าท่านไม่เห็นลวงพ่อปานเล่าให้ฟังเออเอาขอ้อติ <c oughs> ก็หมดเรื่องกันมันก็ต้องจบลงตรงนี้อ่ะเพราะว่าท่านไม่ได้เห็นหลวงพ่อปานท่านเนล่าให้ฟังก็ต้องเชื่อท่านมาตอนระยะหลังตอนที่ไปพบกับท่านลงุงตามนัดหมายท่านลุงถามว่าต้องการดูอะไรผมก็ขอเปอ็นลดับแรกว่าต้องการดูเอาเวจีมหานรกท่านลุงล้องเออ นั่นถามว่าทําไมจึงอยากดูผุมนี้ก็เลยบอกท่านว่าได้ยินท่านแม่กับท่านยายบอกไว้เสมอว่าถ้าทําไม่ดีมีความอากตัญญูไม่รู้คนๆอย่างเทนเทวทัตแล้วก็จะต้องตกอเวจีมหานรกท่านลุงบอกไว้ช่ ถูกแล้วแต่ว่าเวจีมหานรกนี่ไม่ใช่จะมาตกแต่เฉพาะคนอ,อักตันยูไม่รู้คนคนเท่านั้นถึงแม้ว่าบาปกรรมอย่างอื่นเช่นปานาธิบาตฆ่าสัตว์ตัชีวิตก็ดีมีการลักการขมโมยคดกองอยื้อแย่งก็ดีหรือว,ว่าทำการเมสุเมชา้ายจก็ดี ปากร้ายใจเสียคือพูดปดมดให้ก็ดีหรือว่าทําจิตฮักเกลือกลัวไปได้ความเสียสติคือก่นการดื่มน้าเมาก็ดีแตงหมดอย่างน,นี้เป็นต้นไม่ใช่แค่น,นี้เรือขฆาพ่อข้าแม่ข้าพระรหัรทําร้ายพระพุทธเจ้าถึงหอบโรหิต ทำสังฆเพศทำสงให้แตกกันขโมยของสงฆ์ขโมยของส่วนสธนาธารณะประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นท่านบอกว่าลงอเวจีมหานรกเหมือนกันสำหรับการฆ่าสัตว์ชีวิตถ้าทำเวรจินตกรรมก็ลงน,นรกขุมนี้รักขโมยยื้อแย่งคดโกงเว่จินตกรรมก็ลงอเวจีมหานรกเหมือนกัน ทำกรรมเมมีชาจารย์เป็นปกติแกจินตก,กรรมก็ลงไหมืกันปากร้ายใจเสียก็ลงอาเวจีแปลจินตก,กรรมแมไม่ใช่จินตก,กรรมเฉยๆนะถ้าไปด่าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเข้าแล้วก็ไม่ต้องไปจินตก,กรรมหรอกเอาแค่ด่าคราวเดียวก็ลงอาเวจีมหานรกแม่ท่านพูดแล้วก็อ่อนใจ หรือว่าดื่มสุราไม่ไรเป็นปกติขาดสติสมรชัญญะก็ลงอเวจีมหานรกฟังท่านลงอธิบายใหฟังออ้ใจหายว่าบอใจหายข้ออื่นนะไม่เท่าไรไม่ใจหายตอนนี้ถ้าตอนโตๆแล้วมันนึกใจไม่สบายโทษปานาดิบาตแต่จินตกรรมของผมไม่มี อันนี้อธินาทานในชีวิตนี่ไม่เคยรักไม่เคยเคยขโมยไค่ว่านาดีบาตท,ทำบ้างเล็กน้อยฆ่าสัตว์ไปถึงสิบตัวแต่ฆ่าคนเกินกว่าสามสิบอย่างไม่แปรจินกรรมนี่แล้วการพูดโกหกโมเทสอีนี่ไม่ค่อยดีนะคะถ้าดื่มสุราไม่ไรไม่เป็นไรไม่มีแน่แต่ว่าสองข้อนะั้นไม่ค่ยดีนะสิ ข้อไหนล่ะกาเมสุเฉชาจา์แบบโกหกเรื่องโกหกนี่แต่คนเจ้าชู้มันไม่โกหกไม่เมียไม่โกหกเราสาวเขาไม่เชื่อก็เลยหักโกหกสาวเขาเชื่อไอ้สองข้อนี่แหมมันมีโทษมากจริงๆแล้วโกหกท่านผู้ใหญ่ไม่ได้โกหกกบโกหกผูก้ห,หญิงสมัยก่อนนะสมัยนี้เลิกแล้ว แกแล้วโกหกไปก็ไม่มีประโยชน์เป็นนวัตนากรไอ้โทษกามนเนี่มันจะลากลงเวจีมหานรกนี่ผมนึกเฉยๆนะผมยังมไม่เด็ไปแ้นรดนรกคุมนี้ก็ยังไม่เคยไปผมบอกแล้วนี่ขุมที่เจ็ดกับขุมที่แปดเี็ผมไม่เคยไปกับเขาลงไปถามท่านลงว่าคุมไหนเคยมามั่งท่านไล่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ขุมนี่เป็นผู้ชำนาญการขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารยมนุกยนรกอีกสิบขุมนรกบริวารในสี่ขุม <c oughs> การเป็นเปลแปลสุรกายเป็นสเตชฉันผมชำนาญทุกอย่างนี่ผมคุยอวดท่านก็ยังได้ว่าพวกท่านนั้งหลายที่ชำนาญแค่ผมหรือเปล่ายังไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าใครจะเก่งกว่าผมแต่ผมนึกว่าผมเก่งในท่าทางลงนรกในพผมลงมาบานจะท่านลงชี้จังหวะได้เห็นภาพแต่ละคราวที่ลงนรกก็อาศัยกรรมอะไรเป็นเหตุมาดูดูดแล้วก็ที่ท่านลงพูดกับพระมาลีที่องค์สมเด็จพระบรามาโกใกปเชตทรงตัดไว้มันเหมือนกันแม่นิสบายใจ ในฐานะที่เราเป็นผู้จำนาญในการลงนรกในการเกิดเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสัติระชันเราเป็นผู้จำนายการเราก็เบ่งได้แต่เส้นใดไม่มีเงินเดือนนี่ในเมื่อต้องการจะดูนรกท่านลงท่านก็บอกกระตรงนี้ยังไงชี้ปับ๊บนรกกระเวกีอยู่ใกล้ไม่เดียว แต่เป็นอนุนภาพของท่านผมว่าท่านไม่ได้ยกนรกมาแต่เขาบว่าบางทีอนุนภาพของท่านทําให้เห็นใกล้ท่านถามว่าต้องการดูใครอันดับแรกบอกว่าต้องการดูบริเวณคุนรกทั้งหมดก็เห็นบริเวณคุนรกทั้งหมดมันกว้างใหญ่ไพศาลมองมันดูโลกมนุษย์ไปเปรียบเทียบอะไรไม่ได้เลยกลับมาเวทีมหานรก โลกมนุษย์นี่มีปริมาณเท่าสักแหมนหนึ่งในสักสักพันล้านเท่ามั้งไม่ใช่หนึ่งในร้อยกว้างขวางมากฉะนั้นท่านทั้งหลายที่คิดว่าอเวจีจะเต็มท่านจะไปอยู่ไม่ได้ไม่ต้องกลัว <c oughs> นรกในเวจีมหานารกที่อาจจะกับท่านผู้แปลนะไม่ใช่แตกับทาอาจารย์ ที่พระหนังสือมาอ่านเมื่อกี้ท่านผู้แปลใหญ่ทบมาว่าเบียดเสียดยัดเยียดกันนะไม่จริงเขาอยู่กันเป็นห้องห้องไม่ก็ห้องนอนในโรงแรมไม่ปะไม่ปนกัน <c oughs> คนหนึ่งก็มีหนึ่งห้องนี้เท่าที่เห็นแสงไฟที่นั่นละเอียดมากมีความร้อนจัดเด็กที่เหล็กที่เป็นกําแพงสี่ด้านและข้างบนข้างล่างเป็นหกด้านด้วยกัน <c oughs> แสงแดงโชนจัดไฟละเอียดเหมือนกับไฟให้ไฟที่ร้อนจัดเราสังเกตด,ดูเตาสูบเผาเรือเผาเรือเวลาไฟที่เป็นเปลวได้ไม่ร้อนจัดเวลาที่มันร้อนจัดจริงๆมันไม่มีเปลวละเอียดแต่ว่าไฟแนเวจีมหานรกที่มันละเอียดยิ่งกว่านั้นจะดมบางเก๋ียวแมกาากาศสัตว์ที่อยู่ในนั้นกระดูกแดงฉาน สัตว์แต่ใดคนสัตว์นรกแต่ลดคนถูกหอกตรึงขยับกายไม่ได้เลยไม่ใช่เล่มเดียวนะ่ะอย่างพระเทวทัตมันพุ่งลงมาจากเพนดานทะลุหัวตั้งแต่หัวทะลุตูดตัวไปปักอยู่ข้างล่างปลายอยู่ข้างล่างไปตัวหอกปักอยู่ข้างล่างปลายหอกติดอยู่ข้างบนแล้วปักจากข้างหน้าไปหางหลังปักจากข้างหลังไปหางหน้าปักข้างซ้ายไปหา,ข,าขวาขวาไปหาซ้าย ท่านยืนกลางแขนงกลางขาเสียบหมดทั้งตัวดูแล้วนระาไอหอกนี่มันเกินกว่าสิบเล่มไปดูท่านโกการิกะมองดูถามว่าท่านโกการิกะคู่หูกับเทวทัตยอยู่ตรงไหนท่านก็ชี้ไปว่าอยู่ห้องใกล้ๆก,กันเกินดูกแดงฉานนั่งในท่าที่พระบูตบอกแล้วเมื่อกี้นี้มีหอกตรึงหมดทุกทุระยะ การขยับขยื่นไม่มีนรกกลุ่มนี้ไม่มีใครร้องแสดงว่ามีความสบ,บายมากที่ไม่ร้องเพราะอะไรเพราะหอกมันเสียบปากเขาไว้ขยับปากก็ไม่ได้โอ้สบ,บายนี่เป็นอาการในเวจีมานรกส่วนหนึ่งที่นำมาเล่าสู่ท่านฟังแล้วก็จะเ,เรื่องอต่างๆมาเล่าสู่่ันฟังตามพระบาลีแล้วก็เทียบกับที่เห็นมา ผมเองคนอยากรู้อยากเห็นแต่ก็รู้อยู่แล้วถ้าท่านย้อนเข้ามาหาถามว่าบาปกรรมอะไรของเทวทัตกับท่านมาโกการิกะก็ต้องขอบอกว่าพระเทวทัตบาปทเยาทยานต้องการความยิ่งใหญ่ในพระศาสนาในความทเยอทยานของจิตที่ตัวเองมันเลวแต่ว่าคิดว่าดีเนี่ยอย่างเทวทัต เทวทัตปราศจากความกตัญญูรู้คุณในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าใจดีและท่านองตอนแม่ตนนี้ก็เป็นลูกของหลวงพระพุทธเจ้าเป็นพี่ด้วยแล้วก็เป็นพี่ของพรานางพิมพาซึ่งเป็นมเหสีขององสมเด็จพระจินทร์สีสมัยเป็นครวาต <c oughs> เมื่อบวชเข้ามาแล้วได้พิญญาสมาบัติพอเห็นเดอากาศในิรมิกกายได้ก็เกิดความกำเริบยากจะปกครองสงไปขออนุญาตพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไปสงอนุญาตก็โกรธความจริงไม่ได้ดูตัวตัวได้แค่พิญญาสมาบัติซึ่งเป็นโลกีระชันดีซึ่งอากาศสาวกทั้งสองพระหันก็ยังมีมาก การที่ยาวหมูป่าเข้าไปปกครองอญดสีมันจะเหมาะสมกันเพียงใดแต่เทวทัตไม่รู้สึกตัว <c oughs> ต่อมาก็หาทางกันแกล,งงงล้งพระพุทธเจ้าจ้างนขมังธนูเข้าไปยิงพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดให้ในายขมังธนูพวกนั้นเป็นปราสูนดาสีทาคานาคาถันกันไปบ้าง ต่อมากลิ้งหินให้ทับพระพุทธเจา้าบังเอิญเศษหินแตกแล้วไปกระทบรถนำพระบาทพระพุทธเจา้าลอบโรหิตหลังจากนั้นมาก็ปล่อยชางนาลาคิลีให้แขงพระพุทธเจา้าแต่พระนันมันก็นิ้วชี้ยันหน้าไว้ท้ายช้างตูดจ,จ้ำดินทำามนรันตรายพระพุทธเจ้าไม่ได้ ต่อจากนั้นก็ทํากรรมใหญ่คือสังฆเพศทําสงฆ์ที่อยู่ร่วมกันให้แตกความสามัคคีกันเป็นสองพวกยิ <c oughs> <c oughs> ่งถาทั่งไม่สามารถจะลงสังฆกรรมร่วมกันได้ท่านบอกว่ากรรมนี้เป็นกรรมหนักที่สุดที่วระเทวทัตกับโกกาลิกาทำเพราะนั้นว่าพระเทวทัตธรรมกรรมหนักมากยิ่งถาทั้งทณีไม่สามารถจะส่งไว้ได้แยก ลงอเวจียังไม่ทันตาย <c oughs> สำหรับพระโกการิกาดนั้นมาตายแล้วจึงลงอเวจีมหานรกนี่เล่าไว้กันฟังเข้าๆย่อๆจะได้จำง่ายๆเอาเรื่องราวละเอียดมาเล่าสู่กันฟังน่ะมันจำไม่ไหวจำต้นได้ก็ลืมปลายจำปลายได้ก็ลืมต้นรวมความว่าคนที่แยนลงอเวจีมหานรก ก็เป็นคนที่ไม่รู้จักความคำว่าดีคำว่าดีในด้านศีลด้านธรรมคนประเภทนี้ไม่รู้จักรู้จักอย่างเดียวคือความเมาในหน้าที่ความเมาในศักดิ์ศรีความเมาในอำนาจเมาในความไม่รู้คุณคนเมาในการทำอกุศลโดยไม่ว่างไม่เว้นไม่สามารถจะเจ่ิญตนนี้เข้าถึงความดีได้ ในที่สุดก็ต้องมาลงอเวจีมหานรกสำหรับเรื่องอเวจีนี่บุนคคลที่ลงมีตัวอย่างมากแต่ว่าคุ้มอื่นไม่เคย,ยมีในวันหลังจะนำมาคุยให้ฟังต่อไปว่าใครบ้างอันดับแรกก็ควรจะพวกพระมาไล่ฟังก่อนสำหรับวันนี้ท่านสาวกข้อองสมเด็จปัชินวรเรื่องตอนต้นก่อนที่จะสอนเพื่อกรรมาฐานมองดูเวลาก็หมดแล้ว,วก็ต้องขอหยุดก่อน ขอ,อความสุขสวัสดิที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี